สิพาน้องรุ้งไปอันหา ปู่หาย่าเพิ่นเด้อพี่น้องปู่ย่าเพิ่นคิดฮอด แต่งโตวสวยแล้วเนี่ย
งามทั้งลูกทั้งแม่เด้อ
เสื้อของยีน
งามนะมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
ทั้งนี้เด้อแม่ก็งามลูกก็งามพี่น้อง
สวยทั้งแม่ทั้งลูก
เอาอะไรใหญ่มาพนาตาคืออนัตบัดนี้
งามเนาะเนาะ
อืม
ลุ่มเนาะ
ฮะ
สูงขนาด
อะไรบัดชีก็คือกันบัดนี้ <laughs>
สูงเนาะ
เมื่อกี้นี่ว่าจังไดก็
มันต้นอะไรได้ก่อนได้เนี่ยงามบ่
ไว้ได้นะเมื่อกี้ว่าไม่ด้วย
น้องลุ่มงามเลย
น้องลุงงามอยู่บ่
ป้าอุตส่าห์
งาม
เพิ่นว่าว่างามน้องลุงเด้เพิ่นว่า เพิ่นยอง
เนาะไอ้ไอ้อันนี้เนาะมางามมางามเกินเลยเนาะ
แต่ก็งามมาลีได้เฮ้ย
อืม
คนเพิ่นเป็นตะแพงอยู่เลยเนาะ
เขินแล้ว
เออ
แต่งแต่แพงแห้งติดตะแพงในบ้านเรียบร้อย
ทองกินหยังนอนทางนี้
สวัสดีจ้าป้าลุงสวัสดีหมู่ป้า
เออ ไปก่อนไปก่อนป้าป้าเมฆเอ้ยเขาให้เฮาไปนำบัดนี้ ไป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  เขาให้เฮาไปนำเฮาไปได้บัดนี้ สิพาน้องรุ้งไปอันหา ปู่หาย่าเพิ่นเด้อพี่น้องปู่ย่าเพิ่นคิดฮอด แต่งโตวสวยแล้วเนี่ย
งามทั้งลูกทั้งแม่เด้อ
เสื้อของยีน
งามนะมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
ทั้งนี้เด้อแม่ก็งามลูกก็งามพี่น้อง
สวยทั้งแม่ทั้งลูก
เอาอะไรใหญ่มาพนาตาคืออนัตบัดนี้
งามเนาะเนาะ
อืม
ลุ่มเนาะ
ฮะ
สูงขนาด
อะไรบัดชีก็คือกันบัดนี้ <laughs>
สูงเนาะ
เมื่อกี้นี่ว่าจังไดก็
มันต้นอะไรได้ก่อนได้เนี่ยงามบ่
ไว้ได้นะเมื่อกี้ว่าไม่ด้วยป้า
น้องลุ่มงามเลย
น้องลุงงามอยู่บ่
อุตส่าห์
งาม
เพิ่นว่าว่างามน้องลุงเด้เพิ่นว่า เพิ่นยอง
เนาะไอ้ไอ้อันนี้เนาะมางามมางามเกินเลยเนาะ
แต่ก็งามมาลีได้เฮ้ย
อืม
คนเพิ่นเป็นตะแพงอยู่เลยเนาะ
เขินแล้ว
เออ
แต่งแต่แพงแห้งติดตะแพงในบ้านเรียบร้อย ขาบาน
ห้านข่อยเด้อ พากันไปก่อนเนาะ
ยิ้มอยู่หั่นแล้ว
น้องนัดอยู่เพื่อนก็ได้บ่ได้ เข้าห้านเด้อลูกเด้อ แม่สิไปสามคนน่ะ
บ่ เพิ่นว่าเพิ่นอยากไปนำ
เด้อห้องประวันเรามาเข้าห้านค่อยสามคน
นัดอยากไปนำ
ทอนเงินเนี่ยอัน นั่งแก้วก่อน
ข้าวหอม
เรือหกพันน้องแก้วเนาะ
มาซื้อหยังมาซื้อขนมให้เล็กน้อย
เออมาเบิ่งท่านเลย
เออ
พอดีมาเห็นท่าน
อืม
ฮ้อนก็เรียกเขาจะเบิ่งฮ้อนฮ้อน
ซื้อ
ไป
สามโตส่งยีน ให้เพิ่นนะแบบเดียวแหละ
ตะแพงนั่นแหละนมคือ
สีดำสองแล้วก็สีนี่โตหนึ่ง ให้เพิ่นเปลี่ยนสไตล์นุ่งนุ่งแต่กระโปรงลายให้นะ
เห็นในคลิปเจ้า
อืม
ตะแพงมันนุ่งมาดิ
เออนมจะกระโปรงไรเนาะ
อ๋อเปลี่ยนสไตล์แน่
นุ่งมานี่
เออตะแพงอะไรก็งามเลยลูกตอนนั้นลูกเส้นเพชรกันเนาะ
โอ้ยงามไปตะแพงอันนี้ก็ได้
นั่นน่ะ
ใหญ่มากเลยก็บ่ได้พอด้ามได้อันนี้ก็ได้โอ้โหย
งามได้นะกะใหญ่มากบ่พอด้ามได้นี่ใหญ่มากอะ
ได้แล้วหาโซฟา
อืม
น้องลาพ่อมันนะ ตัวนี้
สวยบ่พอด้ามนะใหญ่มากนี่ก็
ตัวน้อยๆน้อยๆหามนๆ
เอาไปยังไง องบินบ่เต้
สิพาเพิ่นไปหาปู่หาย่าเลยพี่น้องเด้อปู่ย่าอันของน้องลุงเด้อพี่น้อง เพิ่นอันเห็นอ้นในตลาดเลยเพิ่นก็เฒ่าแล้วล่ะเพิ่นจากจากกันมาก็หลายปีแล้วพี่น้อง
ไปใส่กันได้พอรถ
แล้วอยากเห็นหลานว่าใหญ่ส่ำใดแล้ว
ไปนั่งกันนะ
ก็เลยอ้นสิพาไปมื้อนี้นะ ไปจักน้อยเองดอกพี่น้องบ่ได้พาไปโดนปานใดดอก ไปพอเพิ่นได้เห็นหน้าพ่อผู้เฒ่าชื่นใจเนาะพี่น้องเนาะเราก็เคยดมเคยหอมเคยจับเคยเลี้ยง ตอนน้อยๆ อ้าวสองพ่อลูกนี่เลาะว่าบัดนี้
หามาดีๆลูก
น้ำมันแพงเลย แม่เฒ่าเด้อพาไปพี่น้องแม่เฒ่าน้อย พาไป
สบายดีพี่น้อง
ไปจักเล็กจักน้อยนี่แหละพี่น้องเอ้ยไปพอ
มันใกล้ๆเนี่ยเลยไปเลยล่ะ
หายคิดถึงบ่ได้ไกลดอก
แม่น ใกล้ๆนะ
ในอันกองลำเลียงนี่แหละ บ้านอ่าเจริญสุขพี่น้อง
มันเจริญสุขเนาะ
เจริญสุขจ้าฮอดก่อน ก่อนฮอดบ้านอันกะนา
อืม
สิฮอดอันบ้านอัน พ่อน้องลุงนี่ก่อน
อันนั้นอันนั้นบ่
แปะๆกันเลย
อันนั้นพ่อเพิ่นก็อยู่อยู่เฮือนหลังพุ่นแหล้วเนาะ
อืมเพิ่นก็อยู่อยู่เฮือนคนละหลังอันนี้ไปเฮือนปู่เฮือนย่าได้
เฮือนคนละหลังแม่นบ่ เออ
เพิ่นก็มีครอบครัวไปแล้วพ่อน้องลุงก็ อ่า
ก็ มีลูกใหม่เมียใหม่แล้วเนาะ
มีลูกใหม่เมียใหม่แล้วเพิ่นก็ได้ลูกสองคนได้พี่น้องเพิ่นก็ได้หญิงหนึ่งชายหนึ่งคือกัน เพิ่นก็ได้ผู้หญิงผู้หนึ่งผู้ชายผู้หนึ่ง ผู้ชายน่ะก็ยัง
อืม
น้อยๆยังอัน
ย่าเพิ่นถามหาบ่เนี่ยคน
อืมไปพ่อย่าเพิ่นอยู่ตลาดแหละ
โอ้
เราบอกว่าคิดฮอดร้านอยากเห็นหน้าร้านเด้มาคอยที่มาตลาดมาขายเครื่องขายผักที่ตลาดนะมาเพื่อสิได้เห็นข่อยหั่นแหละ
เออ อืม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 
เราก็ได้ เลยเอาเอาข่อยว่างมาเลยข่อยสิพามาเด้อหมู่บ้านนี่ว่าตอนแรงว่า
เออเนาะเราก็
สิพามาถ้าบ่ได้พามาก็เลยว่า ยากแน่เนาะพี่น้องเนาะ ไปมื้อนี้ซะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะถ้าไปเบิ่งไปพบไปพ้อกันพุ่นแหละเฮือน ปู่ย่าพุ่นแหละเด้อพี่น้องเด้อ อืม เข้าซอยแหละพี่น้อง แต่เก่าเขาก็เที่ยวไปโรงงานกล้องขี่รถจักร
อืมเขาก็อยู่นี่
อืมมาพี่เหรอ
ตอนนี้ อืม เขาฮู้ว่านี่
อยู่กะฮะ โหขี้ตมเด้อพี่น้องเด้อสิได้พากันย่างเข้าไปมันก็บ่ได้ไกลปานใดย่างแต่นี้เข้าไป บ่ได้บ่ได้อัน
บ่ได้ดอก
ขนาดรถจักรก็ยังไปบ่ได้แล้วเนี่ย
เออรถจะเข้าบ่ได้
เนาะ
เออพุ่นบ่คนทางหลักๆบ่แม่นอยู่พุ่นบ่อ้น
ย่างเอา ฮะ
พูดเด้บ่แม่นบ่
ข้อยก็บ่ได้มาแต่เฮิงได้บ่ปกตินะแล่นเส้นนี้
เออเขาเข้าทางผิดบ่หรือว่า หรือว่าอ่ะอันนี้ อันนี้คนบ่เที่ยวแล้วรถฮบมานี่ก็บ่ได้
จมเลย
จมเลย
อืม
คนบ่เที่ยวแล้ว
ขี้ตมแต่เก่าเขาก็เที่ยวเส้นนี้แล้ว
เพื่อนเต็ม
และทางกับพี่น้อง มาจูงไป
ระบายค่ะ
คนมาเที่ยวเนาะเล่นนี้ ไม่ใช่เลยเฮือนหญ้านะคุณ
คุณได้ต้นมะพร้าวคุณนะพูนพูน
ไทย
อันนี้เลยเออคักอะไรเว้ย งามเลย
งามเนาะ
อือ เออดินแถวนี้ก็โอเคอยู่เลยเนาะ พออยู่อยู่ได้เนาะเอาเนาะ
ไปย่างเขานี่
นี่บ่
อืม ต้นก็บ่ได้มาหลายปีแล้วพี่น้องเฮือนเต็มแล้ว
ว่าเฮือนคนหลาย
แต่เก่าบ่ได้มีเฮือนเลยได้ในมื้อนี้นะ
นี่เฮือนงามเฮือนงามเห็นบ่นี่
อืม
เด้
เป็นเดินเลยบ่ได้มีเฮือนคนอยู่แถวนี้นะ นางลุงยังแล่นเล่นอยู่แถวนี้นะมันเป็นเดิน บ่มีเฮือนเลยแหละ
มันเป็นเดือนกว้าง
อืมเราเฮ็ด
เดิน เดินกีฬา
นี่ก็คักอยู่เนาะ เขาเฮ็ดเป็นหลอกเป็นหลอกเนาะดินนี่เนาะ
อืมดินทหารเบิดแล้วนี่
เออ พออยู่ให้อ้นคักอะไรเนี่ย มักได้เนี่ย ค่อยมักได้
อืมน้าสาวมักดินเดิน
ดินสวนจากอันหนึ่งเฮ็ด เฮ็ดน้อยกว่านี้เฮาบ่เฮ็ดใหญ่ซำนี้เนาะอยู่สวนเฒ่าแหล่นะเนาะเรือนั่นก็ให้ลูกให้เต้าอยู่
เย็นเนาะ
เฮ็ดคักเด้ มักเด้อพี่น้องเด้อเฮือนทรงแนวนี้นะ นี่อืมมีน้องสะอีกสเปคเลยแหละนี่ <laughs> สเปคเลยน้องลุงหัว
สเปคเพื่อน
สเปคเฮือน
สเปกเฮือน
สเปคเฮือนนะ เฮือนผู้ใดบ่
คุณได้ต้นมะพร้าว จะเขาในใส่เด่นเอาป่านนี้เนาะ
เฮือนนะ
ให้เด้เอาแล้วเขาในใส่
ใช้อ้นเฮือนเขาอยู่ไสในทางรถก็มีอยู่
นี่ ลัดมาได้พี่น้องเอ้ย
เฮาปัดบ่ฮู้ทางเนาะ
เออบ่ฮู้ทางเออแล่นเขาเส้นนั่นก็ได้ได้สิจริงอ่ะ
เออ
เส้นนั้นเนาะ
อันนี้ เส้นผู้ดีเนาะ
แต่ตลาดมาเลย
อืม
เออนี่บ่
เออเออกอไผ่นี่แหละ
ไปหลายๆนี่เออ
อืม เห็นมันเป็นเดิน
เออ
ตะกี้มันบ่ได้มีเฮือนไผ่เนาะป้าไถเฮาไม่ยังอันนี้เปื้อน
เออ ตามค่อยอยู่อย่าง
ก็ พากันมาผิดทางพี่น้องเอ้ยบ่ได้มาหลายปีละ
น้ำน้ำผุด สวยมื้อนี้สวย ผมลดลงบ่หมด
มาฮอดในเฮือนเลยเด้อ พามาหาปู่กันเถอะ กราบเด้อลูกเด้อ
คือไม่เท่ากัน
ยินบ่เราเลี้ยงเจ้าได้ เฮาก็มาค่ำ เฮาบ่ได้เตรียมฮอดดอกหมกดอกไม้มา เบิ่งเด้อ กราบปู่เด้อลูกเด้อ สบายดีว่าสิลูก มามา ถามแม่ลูก ปู่สบายดีบ่ว่าสิ อืม
โอ้ยกินฮอดวานนี่แม่อยู่เฮือนมืดมือ
สบายดี
เมื่อวานนี่อันเฮาว่าสิพามาเฮาก็บ่ว่างนะเอ้ย
นี่เบิ่งดูนี่
ผูกแขนมาผูกแขนลูกไหม
ผูกแขนมา
เฮาก็มาค่ำฮอดบ่ได้อันเตรียมอันนั้นอันนี้ซ้ำ
นี่เดียวนี่แม่ผูกตรง
ผูกไผ่ผูกไผ่ พ่อ
ป้านี่ลูกลงให้ป้าลูก
ไม่ยังช่วยผ่าน
มามาจับตรงนี้
สี่เส้นเลยเด้หัน สี่เส้นเลยกันเอาว่าสิมา
เกาะน้ำ
ให้นี่นี่เจ้ากระจับ
เอาเด้อทั้งปู่ทั้งย่าแต่เจ้าจะให้เฮาบาปเฮาเวรเด้อที่ ผ่านมาก็เนาะให้ อภัยเฮาได้ เด้อ
ให้เจ้าอยู่ดีมีแห้ง
ตั้งแต่
บ่ให้เจ็บให้ไข้แล้วเลี้ยงลูก ง่าย
เบิ่งแยงนางลุงตั้งแต่น้อยๆก็ เฮาก็ขอขอบใจ ทั้งพ่อทั้งแม่นี่แหละ
ให้ลูกมีบาปมีกรรมแม่บ่เคยเว้าจักเทื่อดอก
บ่เคยให้เคยยากจักเถื่อนะมาแต่โรงงาน
โอ้เฮาก็ว่า
นอน
เฮาก็บ่ได้ว่าปู่ย่าได้ใดเลย
แค่เดียวครับเป็นลำบากนี่เจ้า คนเอาผีเอาจากด้วยความที่ว่าบ่ฮู้ผู้เฒ่าถึงการ
เฮาก็บ่ฮู้ตอนนั้นเฮากัน
ลูกตอนนั้น
ยังน้อยเนาะเฮาก็ยังบ่ได้อายุปานนี้
อันนั้นก็ฟังความ จำเป็นแล้ว
มันก็คาดแบบเฮาบ่ได้ อยู่ร่วมกันแล้วก็บ่เป็นหยังเนาะพ่อเนาะบัดนี้เฮาก็สิพามาเฮิงเฮาพามาหาเทื่อหนึงเด้อ
เอาผูกแขน
บักลาน้อยก็อยู่นี่เอง น่าก็อยู่นี่ใช้เงินก็ได้มาใส่ให้ผูกแค่ให้ลูกก็บ่หลายก็พ่อขนมเขา
เด้อ ตั้งแต่อันเด้อพี่น้องเด้อปู่นี่เราเลี้ยงน้องลุงตั้งแต่แบเบาะเลยแหละ คนไปเฮ็ดโรงงานกล้อง เราก็โซ่อยู่กับ โอ้ยเบิ่งไกวยังไห้
แขนอูนี่เห็นว่าคนเจาะพิดานแขนอู
ไอ้ตนเราตอนนั้นก็ลำบากเนาะพ่อเนาะเฮาก็บ่ฮู้
คอยนอนใต้อูแล้วก็ไปตอนนั้นก็เลย
เจ้าก็ยังอายุน้อยแน่ตอนนั้นเฮาก็ยัง
อายุน้อยแน่
แม่ลูกอยู่มาจากโรงงานเนาะมานอนห้อง
เฮ็ดกะกลางคืนกลางเว้นเฮาก็นอนกลางเว้นเราก็เบิ่งมัน
อืม
กลางคืนก็เบิ่ง
ว่าโอ้ย
กดใส่บ่ถ่าย VideoGuru เนี่ย ก็ต้องฮู้กด
เป็นเนี่ยนี่
งามบ่
เขาก็เห็นอยู่ในตลาดอะไรก็บัวลานเนี่ย
หลายปี
แล้วแม่ก็ตั้งสติไหนเจ้าใหญ่เจ้าสูงอายุเจ้าทางคิดตายเลยลูก
สามสิบกว่าแล้วเฮานะ
ยาลินยากินลูกว่า อยู่ให้กินแล้วก็กินไปก็หาแด
เป็นยาว
ลูกเด้อ ทั้งความคนแล้วมันจนใจตัวเองลูกเอาตัวหัวคิดของตัวเอง
มีทางแล้ว
ก็บ่ได้
พัง
ทางเนาะเนาะเออ
พังหูไว้หูอยู่บ่ได้ฟังความไผดอก
เนาะ
แยกแยะเอาเลยเนาะ
เฮาก็ใหญ่แล้วแต่
ได้เช้าได้
พ่อก็
ตอนยัง
เช้ามา
โอ้ย
น้อยเนาะเฮาก็ความคิดเด็กน้อยก็พังความพ่อ
เช้ามาลูกเด้ อ
แม่มันก็
ความแม่เนาะ
แม่มันก็ไปคือเก่าแหละขายผักขายหญ้าได้หลาย
ฮั่นแน่ ก็ยังว่าอยู่เจ้าก็ยังขายผักขายหญ้าอยู่แม่เอ้ย
ไปก็ บ่ไปก็บ่ได้
เมื่อนั้นน่ะ
ไปสิเอาให้
มาที่ตลาดน่ะเฮ้ย
โอ้ยลูกก็ใหญ่ค่ะเบิดคู่
มา
ก็
คน
เขาจะเอามาให้เขาก็เอามาให้เขาบ่จะเอามาให้เขาก็บ่ให้
ลุงนี่ลุงร้อยมาฝากเงินไปวัดมัน
มันต้องได้หาเองเนาะไม่เฒ่าเนาะ
เออ
ฝากไว้สองหมื่น ฝากไว้สองหมื่นไปซื้อสร้อยคอไปคอของป้ามันอยู่หกคนกับป้าคืนใจผู้ที่ได้บาทหนึ่งเป็นเลยเป็นอะไร มันจักมือได้แล้วเขาสิปุ่นเป็น
แล้วเฮาสิพามาดูๆดอกวันนี้ฮะ
ได้แล้ว
เฮาก็บ่ค่อยว่างนะได้เฮาก็ยากผู้น้อยฮะ
ให้กันให้กันอยู่กับ
เออ
จับเอาลูกเลยจับเอาลูกเลยจับเอาเลย
บ่เอาให้
ให้ข้าห้องไปใจลูกเด้อไปใจข้าใจป่า แล้วให้เป็นลูกแม่ฮะน้องก็แพงเลยเด้อเรื่องให้กันยากเด้อเมื่อแม่แพงเรื่องแพงทางแม่บอกพ่อพ่อแม่
น้องทั้งพี่กับน้องทั้งพี่กับแม่
เด้อ
เพิ่นได้น้อง
เออ
อืม
สามคนไหน
อืม อยู่อยู่อยู่
มีบอกจะมีน้องสามคนนะ
เด้ อ เออ
อืมทางนั้นก็แม่นน้องคือกันได
แม่นั่นแหละ
อ่า
พูดก็พูด
ลูก
ทางนี้ก็น้องได้อ้นเอ้ย
น้อง
แพงลูกมันสิให้ปะให้ถิ่มก็
ไปโอ
เฮ็ดได้ใด้
ย
เขาอยากหนีแต่กัน
จะได้ ค่ะมันแม่เอ้ย
อืมมันบ่แม่นเนื้อคู่เนาะ
ค่ะสิได้ป้า
เด้อ ลูกดีให้เจ้าเป็นชาวนาแม่ลูกชายให้เจ้าเป็นชาวเขาแล้ว
แล้วก็หากินกับแม่หาไปเนี่ย
ยังต่อเติม ให้เจ้างามเจ้าทุกคน
นี่จะกิน
เจ้าเป็นยังพ่อเจ้าเป็นยังยังเฒ่าเจ้าก็เฒ่าเสียชี
คุณป้าแม่
ให้เจ้ามีอายุมันยืนร้อยภาษาคุณลูกคุณเต้าคุณพ่อคุณแม่เด้อเด้อเป็นเพื่อนเป็นจาน
บ่คำสนทาว่าอันนี้
ให้เจ้านอนนิ่งๆนางนี้มีแรงสุขภาพแข็งแรงมันยืนมันยืน
คำว่าไม่ต้องว่าเลย ต้อนนั้นทำ คำว่า
โอ้ยไปกินมากระทัน
เอา กอดหอมขิดฮอดหลานพี่น้อง
นี่ตู้
เออ
เอ้ย
เรียน
กกนั่นกกนี่แหละกกนี่ชมกกนั่นหวานเนาะพอ
หึ
โตโตโทรไปหา
เนาะ
หอมเอาหอมเอา
เลยนี่
ถึงคิดฮอดเด้อพี่น้อง
เอาโทรศัพท์ให้โตเอาเอาแพทน้ำน้ำมันป้าหันแต่โทรไปหาเลยนี่ผมรู้
หึ
เล่นก็ได้เขา
เพิ่นเพิ่น
นี่มันเล่นมันเห็นอยู่
เพิ่นเพิ่นที่เขาเรียนอะไรนี่
อืม อืม
อะไรผมข้างตู้แล้วผมข้างตู้แล้ว
กราบย่านำลูกกราบย่านำ
ข้างตู้แล้ว
อืม
อ้าว
โอนกับสมมาเพิ่นกับลูกสาวเด้อพี่น้องเด้อ
เออมัน เป็นใหญ่เป็น
นอนนอนคืน
สาวเด้อ
อืม
มันลูก
เด้อ
ดนเลย
เป็นไงเด้อ
หนุ่มเป็นหมา
หกปีบ่ได้มาหา
นอนน้ำมึงบอกว่านอนผู้เดียว
ฮะ
นอนผู้เดียวแล้วใหญ่แล้ว
นอนผู้เดียว ทำนอน
นอนนำเฮาได้เพิ่นย้าน
นอนผู้เดียวลูก
ห้องเพิ่นเฮาก็ติดแอร์คักแน่
ทำนอนผู้เดียวยันความสมุงสมิ่งของลูกชองของลูกให้เด้อยันยุงกันเด้อ
นอนนำเฮาเลยนะ
แป้งได้ลูกเลย
บ่มียุงดอก
แป้งแท้กู
ตีก็บ่ได้ตีแตะก็บ่ได้
อืม
เคาะท้อง
แตะ
อืม
เคาะใจเคาะหัวใจกูเฉย มึงเอาไปกูก็ป่วยมึงตลอดกระดานจนเป็นบ้าเป็นว่า
หัวใจเราล่ะพี่น้อง
ยังว่าให้เขา
เมื่ออะไรเด้
กันมาอ้นเนาะอ้นเนาะ
โยบ่ได้เข้ามาหลายปีแล้วเนาะก็อยากลงแหน่เลย เออฮู้แล้วบัดนี้